สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านอังกฤษนะคะ วันนี้ก็สาก็อยากจะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ของสานะคะทุกคน ตั้งแต่วันแรกที่สาเดินทางมาถึงที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตของสาในช่วงแรกๆเลยนะคะทุกคน ในช่วงแรกที่สามาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ สาใช้ชีวิตยังไง แล้วก็อยู่ยังไงนะคะทุกคน มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะคะ ความรู้สึกครั้งแรกของสาที่มาถึงประเทศอังกฤษนะคะทุกคน ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ กินอยู่ยังไง เดี๋ยววันนี้สาจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ฟังนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางมาที่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะมาเที่ยวหรือมาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะทุกคน มาอยู่แบบชั่วคราวหรือถาวรนะคะ สาก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้ติดตามรับชมคลิปวิดีโอหรือช่อง YouTube ต่างๆของคนไทยในต่างแดนที่แชร์ประสบการณ์ชีวิตที่มาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะทุกคน ก็คงจะมีคนแชร์ประสบการณ์หลายๆคนนะคะ วันนี้สาเองก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์และก็ความรู้สึกของสาที่มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่สาเดินทางมานะคะทุกคน สาเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษวันแรกนะคะ เป็นวันที่ 22 เมษายนนะคะทุกคน คือหลังสงกรานต์นะคะ สาเดินทางมาวันที่ 22 มาถึงที่อังกฤษเครื่องลงจอดก็ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ 1 ทุ่มครึ่ง เราเช็คอินเช็คอะไรเสร็จ เราก็เอากระเป๋าออกมาข้างนอก เพื่อนก็มารอรับนะคะ เพื่อนสามี เพื่อนของมาร์คมารอรับนะคะทุกคน สาก็รู้จักกับเพื่อนของมาร์คนะคะ เพราะเขาเคยไปเที่ยวที่เมืองไทยนะคะทุกคน ลงเครื่องมาสาบอกเลยค่ะทุกคนว่าตัวสานี่สั่นเลยค่ะ หนาวมากเลยค่ะทุกคน ในความรู้สึกของสาช่วงนั้นเป็นเดือนเมษา อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ แล้วก็มืดครึ้มค่ะทุกคน ฝนตกด้วยค่ะวันที่สามาถึงนะคะ หนาว เสื้อแขนยาวก็อยู่ในกระเป๋า ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมานะคะ เอามาแต่ว่าไม่ได้เอาออกจากกระเป๋านะ ใส่กระเป๋าไว้ด้วยความที่ว่าเชื่อสามีนะ สามีบอกมันไม่หนาว ไม่หนาวนะคะทุกคน <laughs> สาก็เชื่อนะคะ ทีนี้เราก็เดิน พอเอากระเป๋าเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ผ่าน ตม. ตรวจเช็คคนเข้าเมืองเสร็จแล้ว เราก็ออกไปข้างนอกนะคะทุกคนเดินออกไปข้างนอก เพื่อนก็มารอรับก็เดิน เดินไปที่ลานจอดรถคือบอกเลยทุกคนหนาวมากๆเลยสำหรับสานะฝนก็ตกค่ะทุกคน พอกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ 3-4 ทุ่มนะคะ สาก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้านอนเลยค่ะ คือมันหนาวมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็พอผ่านไป 1-2 วันนะคะ เพื่อนของมาร์คแล้วก็เมียของเขาที่เป็นคนไทยก็มาเยี่ยมมาทักทายสาที่บ้านพักนะคะทุกคน ตอนที่สามาถึงช่วงแรกๆช่วงนั้นนะคะ สากับมาร์คอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะทุกคนเป็นอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะทุกคนอพาร์ตเมนต์ที่ต่างประเทศเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับคอนโดที่เมืองไทยนะคะทุกคนเขาจะมีครบทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนก็มาเยี่ยมนะคะ แล้วก็พอวันถัดไป พ่อแม่สามีก็มาเยี่ยมนะคะ แล้วก็พี่สาวของมาร์คก็มาเยี่ยมที่บ้านนะคะ ทุกคนก็น่ารักค่ะ ช่วงแรก ๆที่สามานะคะ ก็พูดคุยทักทายธรรมดา สาก็ไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเพราะสาก็อายนะ แล้วก็ พอสามาอยู่ที่อังกฤษนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าช่วงแรกสาปรับตัวไม่ได้เลย ยากมากๆนะคะ ทุกคน สาเข้านอนทุกคน สาเข้านอนตั้งแต่4 โมงเย็น <laughs> เชื่อไม่เชื่อทุกคน4 โมงเย็นของประเทศอังกฤษนะคะ4 โมงเย็นของประเทศอังกฤษก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าของเมืองไทยนะคะทุกคน บางวันสาก็นอน6 โมง6 โมงเย็นนะคะ4 โมงเย็น6 โมงเย็นเนี่ยมากลับมาจากทำงานนะคะทุกคนเขาก็จะเห็นสากับลูกนอนแล้วนะคะ เราของสองคนแม่ลูกนอนกันแล้วนะคะ ทุกคนตอนนั้นลูวิสก็ขวบกว่านะคะ ทุกคน1 ขวบขวบกว่านี่แหละ สาจะนอนตั้งแต่4 โมง5 โมง6 โมงคือมันง่วงนะทุกคนพอถึงเวลามันก็ง่วงเราปรับตัวไม่ได้เนาะแล้วก็หนาวหนาวมากๆสานี่ใส่เสื้อสามตัวนะคะ ทุกคน เสื้อสายเดี่ยวซับในนะคะ แล้วก็เสื้อยืด แล้วก็เสื้อแขนยาว ไม่ใส่ชุดนอนเลยนะคะ ไม่ใส่ชุดนอนใส่ไม่ได้เลยหนาวมาก แล้วก็ใส่กางเกงยีนค่ะ เชื่อไม่เชื่อใส่กางเกงยีนใส่ถุงเท้านอนเลยนะคะ บางวันก็ใส่กางเกงเจ็กกิ้ง บางวันก็ใส่กางเกงยีนนอนใส่ถุงเท้าห่อแบบโอ้โหคือหนาวมากๆ นอนห่มผ้า เปิดฮีเตอร์ก็ไม่อุ่นนะคะ ทุกคนคือร่างกายมันยังปรับไม่ทันนะคะ นอนนอนตั้งแต่4 โมง5 โมงเย็นเลยค่ะทุกคน มากลับมาทุกวันเขาก็เลิกงานกลับมาเขาก็จะมาทำอาหารกินเองนะคะ สาไม่ทำไว้นะคะทุกคนเพราะว่าอากาศมันเย็น ถ้าเราทำไว้มันก็เย็นเขาก็ไม่อยากกินนะคะเขาก็ไม่อยากกินเขาก็ไม่อยากอุ่นนะคะ ทุกคนเขาแบบว่าเขาเลิกงานกลับมาเร็วเขาก็มาทำกินเองนะคะเขาก็เข้าใจแหละ ว่าเรายังปรับตัวไม่ได้นะคะ ก็จะมีอยู่บางช่วงนะคะ ที่แบบว่าแบบเรามาอยู่ใหม่ๆเราหนาวนะคะ ทุกคนเราก็เปิดฮีเตอร์เขาก็จะบ่นเราว่าเปิดทำไมมันไม่ได้หนาว เราก็ทะเลาะกันนะคะ ทุกคนเราบอกว่าสำหรับเขาอ่ะเขาไม่หนาวเพราะเขาชินเขาอยู่ที่นี่เกิดที่นี่นะคะ แต่เราอ่ะเราอยู่เมืองร้อนนะคะ ทุกคนแล้วเราย้ายมาอยู่ที่เมืองหนาวเนี่ย คือเราบอกเลยว่าเราหนาวมากๆ เราไม่ชิน ก็คือเถียงกันนะคะ เถียงกันสาก็ไม่แคร์ไม่สนใจนะคะ ว่าเขาจะพูดยังไงสาบอกเลยว่าสาไม่สนใจสาบอกสาหนาว ถ้าไม่ให้สาเปิดฮีเตอร์ ก็ให้สากลับเมืองไทย กลับไปอยู่เมืองไทยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน คือสาเวลาทะเลาะกันหรือเถียงกันสาจะไม่เอ่ยคำว่าเลิกกันนะคะ ทุกคนสาจะพูดแค่ว่างั้นสาก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยเหมือนเดิม เขาก็อยู่ที่นี่แล้วก็ไปไปมามาเอาถ้าไม่ให้สา <laughs> ก็สาใช้เวลาปรับตัวอยู่เกือบครึ่งปีนะคะ ทุกคนไม่ชินนะ แต่ว่าจะเริ่มปรับตัวได้ แต่ก็ยังไม่ใช่ว่าอยู่ได้แบบชินเหมือนคนที่นี่นะคะ แต่ก็เริ่มปรับตัวได้ค่ะ แรกๆนี่ออกไปไหนนี่คือ เห็นแดดออกบางวัน แต่งตัวธรรมดาไปก็ต้องวิ่งกลับเข้าบ้านค่ะ เพราะว่ามันหนาวนะคะ ทุกคน แดดออกนี่พาลูกออกไปเดินข้างนอกนะคะ เราไม่รู้เนาะช่วงแรก ๆ ที่สามาที่อังกฤษนะทุกคนเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะตอนนี้สาก็มาอยู่ที่อังกฤษได้14 ปีนะคะ ทุกคน ครบ 14 ปีเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยย้อนกลับไป 10 กว่าปีที่แล้ว 14 ปีที่แล้ว สาไม่รู้จัก Facebook นะคะทุกคนไม่รู้จัก YouTube อินเทอร์เน็ตสาไม่รู้จักไม่เคยใช้ ไม่เคยเล่น ไม่เคยทำอะไร พอสามาอยู่ที่อังกฤษ <coughs> สาก็ยังใช้โทรศัพท์จอสีธรรมดาถ่ายรูป ส่งข้อความสาใช้เวลาสาโทรกลับบ้านนะคะ ทุกคนโทรทุกวันสาจะซื้อการ์ดสำหรับโทรต่างประเทศนะคะ ใบละ5 ปอนด์เขาบอกว่าโทรได้5,000 นาที แต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงค่ะเขาตัด <laughs> ใช้แป๊บๆก็หมดละ โทรทุกวันวันละเป็นชั่วโมงโทรกลับบ้านนะคะ ทุกคนซื้อบัตรโทรกลับบ้านที่เมืองไทยนะคะ วันละ5 ปอนด์5 ปอนด์5 ปอนด์พอ1 เดือนผ่านไปก็อาทิตย์ละ5 ปอนด์ ก็เริ่มชินนะคะทุกคน ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตนะคะทุกคน สาไม่รู้จักอินเทอร์เน็ต YouTube Facebook แล้วช่วงนั้นที่สามาอยู่อังกฤษใหม่ๆ ช่วงนั้นสาจะได้ยินคนพูดถึงอะไรนะ ช่วงนั้นคนจะใช้โทรศัพท์รุ่น BlackBerry ใช่ไหมทุกคน ใช่ BlackBerry หรือเปล่า ที่เจาะที่เครื่องสี่เหลี่ยมหนาๆ แบบป้อมๆ หนาๆ นะคะทุกคน แล้วเขาก็จะเล่นแชทเล่นอะไรกันคุยกัน โอ้ยสาไม่รู้เรื่องค่ะทุกคน เพื่อนถามมีนั่นไหมมีนี่ไหม Facebook ไหมไม่มีไม่รู้จัก ก็จะมาเริ่มรู้จักก็เวลาหลังจากที่มาอยู่ที่นี่ผ่านไป1เดือนหรือ2เดือนนะคะ เริ่มรู้จักเพื่อนพี่ๆคนไทยที่เขามาอยู่ที่นี่นะคะ มาอยู่ก่อนเขาก็ถามเรื่อง YouTube เรื่อง Facebook เราไม่มีเราไม่รู้จักเขาก็แนะนำนะคะ สาถึงได้รู้จัก Facebook นะคะทุกคนแล้วก็ YouTube สาก็ดูละครจาก YouTube นะคะทุกคน อินเทอร์เน็ตเนี่ย อินเทอร์เน็ตบ้านเราก็ไม่มีนะคะทุกคน โทรศัพท์บ้านเราก็ไม่มีเมื่อก่อนเนี่ย เพราะว่ามาเขาไม่ใช้เขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะทุกคน เพื่อนก็แนะนำนะคะ ให้ทำนี่ให้ทำนี่ทำนี่นะคะ เราก็ถึงเริ่มรู้จักอินเทอร์เน็ต รู้จักโลกโซเชียลนะคะ มาร์คเขาก็ช่วงแรกๆที่สามานะคะ มาร์คเขาก็จะซื้ออินเทอร์เน็ตรายเดือนแบบเติมเงินนะคะทุกคน แบบเติมเงิน ซื้ออินเทอร์เน็ตแบบเติมเงินให้สาสำหรับดู YouTube เพื่อดูละครนะคะทุกคน สาก็อยู่บ้านก็ดูแต่ละครอยู่ดูละครเลี้ยงลูกอยู่บ้านทำงานบ้านดูละครทาง YouTube ต่อกับแล็ปท็อปนะคะทุกคน เขาจะเป็นแบบเติมเงินนะเราก็เสียบเข้ากับแล็ปท็อปเราก็ต่อ แล้วก็ connect กับพวก YouTube กับอะไรเงี้ยเราก็ดูได้แต่ Facebook เล่นยังไม่ค่อยเป็นค่ะ ก็มาก็ช่วงนั้นก็จะหมดเงินไปกับการเติมอินเทอร์เน็ตให้สานะคะทุกคน เดือนหนึ่งจะเติมประมาณ 3-4 ครั้งนะคะทุกคนครั้งละ15ปอนด์15ปอนด์20ปอนด์นะคะเขาจะเติมซื้ออินเทอร์เน็ตแบบเติมเงินให้สานะคะทุกคนเมื่อก่อนที่เราอยู่ในเมืองเราอยู่แฟลตนะคะเราไม่รู้จักเลยค่ะอินเทอร์เน็ตบ้านโทรศัพท์บ้านอะไรเงี้ยไม่รู้จักบรอดแบนด์ทีนี้พออยู่ไป2ปี3ปีนะคะ เราก็ย้ายค่ะย้ายออกมาอยู่นอกเมืองนะคะ มาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะทุกคนถึงได้มาเริ่มรู้จักกับบรอดแบนด์หรือว่าอินเทอร์เน็ตบ้านโทรศัพท์บ้านนะคะทุกคน เมื่อก่อนนี้ไม่รู้จักอะไรเลยนะคะ เราก็พยายามศึกษาค้นศึกษาถามคนนั้นคนนี้เขาก็แนะนำมานะคะ เราก็ถึงได้มาใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน มีอินเทอร์เน็ตบ้าน มีโทรศัพท์บ้านนะคะ แล้ว ก็ได้มีอินเทอร์เน็ตใช้ตลอดรายเดือนทุกเดือนนะคะทุกคน เมื่อก่อนมาใหม่ๆนี่โอ้ยคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย อินเทอร์เน็ตก็ใช้แบบเติมเงินนะคะ เวลาเน็ตหมดเนี่ยก็โทรหามาร์ค บอกมาร์คอินเทอร์เน็ตหมด เขาก็เติมเงินให้ เติมเงินซื้ออินเทอร์เน็ตให้สานะคะทุกคน สาก็ดูละครดูทีวี ช่วงแรกๆที่สามาสาจะกลับเมืองไทย ปีแรกที่มานะคะ สากลับเมืองไทย2ครั้ง มีธุระสาก็กลับนะคะทุกคน กลับไปเพราะว่าช่วงนั้นสาป่วย แต่สาก็ถ้าเล่าไปสาไม่รู้ว่าทุกคนจะเชื่อหรือเปล่านะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าสาจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าสาป่วยเป็นอะไร คืออาการป่วยของสาแบบ ถ้าคนจิตไม่แข็งหรือจิตใจไม่แข็งนะคะ ทุกคนน่าจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวหรือดึงสาไว้ตอนนั้นที่สาป่วยก็คือลูกนะคะทุกคน ก็คือลูกคือน้องลูวิสนะคะ เพราะว่าตอนนั้นสาก็คลอดลูวิส สาป่วยหลังจากที่สาคลอดลูกนะคะทุกคน อาการหนักค่อนข้างย่ำแย่ มันอยู่ในความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าจิตใจเราไม่เข้มแข็งก็น่าจะเสียชีวิตได้ค่ะทุกคน ตอนนี้สาก็มาอยู่ที่อังกฤษ 14 ปีแล้วนะคะ สาก็โอเคค่ะ ทุกคนอยู่ได้เริ่มชิน แต่ว่าก็ยังไม่ชินกับการเปลี่ยนเวลานะคะ ทุกๆปีของประเทศอังกฤษเขาจะมีช่วงหน้าหนาว นาฬิกาก็จะเดินถอยหลัง เขาจะปรับนาฬิกาถอยหลัง1ชั่วโมง พอหน้าร้อนนาฬิกาเขาก็จะปรับเดินหน้า1ชั่วโมงนะคะทุกคนเป็นแบบนี้ทุกๆปี ทุกๆปีสาก็จะยังปรับเวลาไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะหลงๆลืมๆ แต่ก็ดีกว่าที่ตอนมาอยู่ใหม่ๆนะคะทุกคน นี่ก็เป็นประสบการณ์ของสาที่มาอยู่ที่อังกฤษนะคะ สาบอกเลยว่าความรู้สึกของสาครั้งแรกวันแรกที่สาตื่นขึ้นมา แล้วเห็นสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ เมื่อก่อนสาอยู่ในเมืองเนาะ ก็จะเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย ความรู้สึกของสาก็คือ โอ้โห ทำไมมันต่างจากเมืองไทยเยอะจังเลย ไม่มีรถเข็นขายอาหาร ไม่มีร้านขายส้มตำตามฟุตบาท คือทุกอย่างมันสะอาดเรียบเกลี้ยง แบบว่าสะอาดมากๆ เดินไปทางไหนก็แบบฟุตบาทของเขานะคะทุกคน เขาจะมีทางเดิน เขาจะมีฟุตบาทสำหรับทางให้คนเดิน เขาจะมีทางสำหรับรถจักรยาน สำหรับคนปั่นจักรยาน ไปเดินไปไหนไม่ต้องกลัวว่ารถจะชน ข้ามถนนก็ไม่ต้องกลัวว่ารถจะชน เวลาข้ามถนนก็ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนรถชนนะคะทุกคน คือแบบพูดง่ายๆเลย ตอนที่สากลับไปเมืองไทยอ่ะ สาข้ามถนนนะคะทุกคน ที่พัทยานะ สากดสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามถนนนะคะทุกคน อยู่หน้าบิ๊กซีพัทยากลางนะคะ สากำลังจะข้ามถนน พอสัญญาณไฟแดงขึ้นใช่ไหม สาก็เห็นรถทุกคันจอด แล้วสาก็จะเดินข้าม มันจะมีคันหนึ่งค่ะทุกคน รถส่งของคันใหญ่ ก็ประมาณรถมันสี่ล้อหรือหกล้ออะ แต่คันใหญ่ รถส่งของนะคะ วิ่งมาแบบไม่ยอมจอดเลยค่ะทุกคน เกือบจะมาชนสาแบบอยู่อย่างเงี้ย สาก็เลยแบบร้องเลย แล้วก็ตะโกนชี้หน้าด่าเขาเลยค่ะทุกคน ไม่เห็นหรือไงสัญญาณไฟขึ้น รถทุกคันเขาจอดหมด มีคุณคนเดียวไม่จอด ไม่รู้จักเหรอมารยาทสังคม คือแบบว่ารู้จักไหมคำว่ากฎจราจรน่ะทุกคน หลายครั้งแล้วนะคะ คือสาก็กลัวมากๆ เวลาที่กลับไปบ้าน ถ้าเอาสามีกับลูกไป เพราะว่าเขาจะคิด มาร์คเขาจะคิดเสมอว่า กฎจราจรมันก็น่าจะเหมือนที่นี่ เขาก็เคยคิดว่ามันจะปลอดภัยนะคะ ข้ามถนนแบบสัญญาณที่มีสัญญาณคนข้ามถนนนะคะ สัญญาณไฟให้คนข้ามนะทุกคน คือบอกตรงๆ ถึงจะกดสัญญาณไฟให้คนข้ามถนนนะคะ แต่ก็ยังเสี่ยงอยู่ดีนะคะ ที่บ้านเราอะ สานี่เกือบโดนมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายบ้านตัวเองหรือประเทศตัวเองนะ อันนี้มันเรื่องจริงนะทุกคน ต้องดูขนาดว่าเดินข้ามถนนตรงที่มีสัญญาณไฟให้คนข้าม เรายังต้องระวังแล้วก็ระแวงนะคะทุกคน เอเว่นทำอะไรลูก โอ้เอเว่นเขาหาจับตัว woodlouse ทุกคนไอตัวแมลงอะไรอะ เขาชอบเล่นแมลง Wash your hand เนอะ แต่ว่าอยู่ที่นี่นะคะ ข้ามถนนเนี่ยบางทีเรายืนอยู่ยังไปไม่ถึงที่ที่มีสัญญาณไฟให้คนข้ามนะเขาเห็นเราจะรอข้าม เขาก็จะจอดให้เราเลยนะคะ ทุกคนอยู่ที่เนี่ยคือสายอมรับว่า กฎจราจรของเขานี่เข้มงวดมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็คนส่วนใหญ่เลย จะรักษากฎจราจรแล้วก็จะมีน้ำใจมากๆเลยนะคะ สามาอยู่ที่นี่ สาก็ตื่นตาตื่นใจเดินไปไหนก็งงมองไปทางไหนก็คือมันสะอาดมากและยิ่งพอช่วงเดือนเมษาพฤษภา มิถุนายนนะคะ ทุกคนดอกไม้ก็จะออกบานสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนดอกไม้เดินไปทางไหนอู้ดอกไม้ก็สวยงาม ไปสนามเด็กเล่นไป park ทุกคนก็จะ nice มากๆเลยจะแบบ มนุษยสัมพันธ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทาย ไม่รู้จักกันถึงไม่คุยกันเดินผ่านเขาก็ทักทายนะคะ ทุกคน เขาก็จะทักทายสวัสดีแล้วก็สวัสดีแล้วก็ทักทายเขาธรรมดานะคะ เดินไปทางไหนคนก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ทุกคนก็จะทักทาย จะสวัสดีทักทายกันธรรมดานี่แหละค่ะ สาก็แบบว่าโอ้โหคือแบบ ทำไมมันแตกต่างกันจังเลยอะ <laughs> เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยสาโดนเคยโดนพ่อค้าแม่ค้าเขาแบบตะด่าแบบ เดินตรงฟุตบาทเนี่ยนะคะ ทุกคน แบบ ไปโดนของของเขาวางอยู่ตรงข้างฟุตบาทอย่างเงี้ยเราเดินเฉียดแล้วมันไปโดนเขาก็ด่า Have you washed your hand?
Yeah.
Okay, good boy. You want some biscuit?
Yeah.
Come and have it then. Help yourself. นี่ก็เป็นประสบการณ์ของสานะคะ ทุกคนประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกของสาที่มีต่อประเทศอังกฤษเมื่อครั้งที่สามาถึงใหม่ ๆ นะคะ ทุกคน ก็ทุกอย่างก็แปลกหูแปลกตาไปหมดเดินไปทางไหนสาก็แบบโอ้โห โอ้โห แบบอย่างนี้อยู่ในใจนะคะ ทุกคนเหมือนกับบางทีก็ถ้าไปกับมาร์กก็จะพูดกับมาร์กนะคะ ถ้าไปคนเดียวก็พูดในใจนะคะ ทุกคนถ้าพูดคนเดียวไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาหา ว่าเราเป็นบ้า นี่ก็คือประสบการณ์ของสานะคะทุกคน เอาไว้เดี๋ยวสาจะมาเล่าอีกทีเรื่องประสบการณ์ชีวิตของสา แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับสาเองหลังจากที่สามาอยู่ที่อังกฤษแล้วนะคะทุกคน หลังจากนี้มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับชีวิตสา คือแบบเกือบต้องเลิก เกือบบ้านแตก พูดง่ายๆนะทุกคน เกือบบ้านแตก เกือบต้องเลิกกับสามี หรือว่าเกือบสามีส่งกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าสาจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ สาต้องขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน สาขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้สานะคะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ